ความเป็นมาของขบวนการเสรีไทย ขบวนการเสรีไทยเป็นการรวมพลังของบรรดาคนไทย ผู้มีจิตสำนึกในความเป็นไทย ทำงานรับใช้มาตุภูมิ ในการกอบกู้เอกราชและอธิปไตยของชาติไทย ซึ่งได้รับผลกระทบจากการที่กองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามายึดครองประเทศไทย ระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 ซึ่งทั่วโลกกำลังระอุไปด้วยสงครามจากการจุดชนวนของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำของนาซีเยอรมัน ร่วมกับอิตาลีและญี่ปุ่น ซึ่งเรียกว่าฝ่ายอักษะ และฝ่ายต่อต้าน อันมีอเมริกา อังกฤษ รัสเซีย และประเทศที่ถูกรุกราน ซึ่งเรียกว่าฝ่ายสัมพันธมิตรอีกฝ่ายหนึ่ง เยอรมันภายใต้การนำของฮิตเลอร์ เริ่มรุกรานประเทศโปแลนด์ ฮังการี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ และรัสเซีย สงครามเริ่มรุกรานสู่ประเทศไทย เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้เปิดฉากการบุกรุกประเทศไทย ขณะนั้นจอมพลป.พิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายปรีดีพนมยงค์ หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรม เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทั้งสองท่านมีความเห็นขัดแย้งกันในที่ประชุมรัฐมนตรี โดยรัฐมนตรีส่วนใหญ่ซึ่งเป็นฝ่ายทหารมีความเห็นเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีว่าฝ่ายอักษะซึ่งมีเยอรมันเป็นผู้นำนั้นจะเป็นผู้ชนะสงครามในที่สุด และรัฐมนตรีส่วนน้อยซึ่งเป็นฝ่ายพลเรือนนั้นมีความเห็นตามหลวงประดิษฐ์มนูธรรมว่าฝ่ายสัมพันธมิตรอันมีอเมริกาเป็นผู้นำนั้นจะชนะสงครามในที่สุด และเมื่อเสียงส่วนใหญ่เป็นดังนั้น ประเทศไทยจึงต้องเข้าร่วมมือกับกองกำลังญี่ปุ่นต่อสู้กับฝ่ายสัมพันธมิตรต่อไป เริ่มก่อตั้งเสรีไทย นายปรีดีพนมยงค์หรือหลวงประดิษฐ์มนูธรรม มีความคิดไม่เห็นด้วยกับฝ่ายรัฐบาลที่จะเข้าร่วมสงครามเป็นฝ่ายอักษะกับญี่ปุ่นและเยอรมัน โดยเชื่อว่าการรบของฝ่ายสัมพันธมิตรจะเติบโตและสามารถเอาชนะสงครามได้ ไทยอาจประสบปัญหาหากเป็นฝ่ายแพ้สงคราม ซึ่งท่านปรีดีพนมยงค์วางแผนที่จะจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่สหภาพพม่า เช่นเดียวกับฝรั่งเศส เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ ซึ่งจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ที่อังกฤษในระหว่างที่ถูกเยอรมันยึดครอง ขณะที่วางแผนท่านปรีดีพนมยงค์ได้ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แทนตำแหน่งที่ว่างลง โดยท่านเห็นว่าโอกาสนี้จะทำงานเพื่อประเทศชาติได้ดีกว่า จึงระงับแผนการนั้นเสีย แต่ก็ยังกำชับให้คุณพึ่งและคุณทองให้ติดต่อท่านเสมอ เสรีไทยในจังหวัดแพร่ ซึ่งมีคุณทองกันทาธรรมเป็นหัวหน้า โดยเริ่มแรกได้ติดต่อกับนักเรียนอเมริกา ชื่อร้อยเอกบุญมากเทศบุตร และนายวิมลวิริยวิทย์ ซึ่งในขณะนั้นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกา เป็นผู้หนึ่งที่ร่วมก่อตั้งเสรีไทยในต่างแดนได้ประสานมา โดยการโดดร่มลงมาที่จังหวัดแพร่ พร้อมด้วยวิทยุสื่อสาร และเครื่องมือจำเป็นในการติดต่อกับศูนย์ที่กรุงเทพ โดยมีท่านปรีดีเป็นผู้ประสานงาน เสรีไทยในหนองม่วงไข่ คุณทองกันทาธรรม ได้มีโอกาสชักชวนคุณทวีศักดิ์สินธุวงศ์และคุณอ้วนลือวัฒนานนท์และบุคคลอื่นๆ เข้าเป็นเสรีไทย โดยใช้สวนหลังบ้านของคุณยงยุทธสินธุวงศ์เป็นศูนย์วิทยุ และใช้แพะเปียงเป็นจุดนัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่หน่วยเสรีไทย เนื่องจากแพะเปียงเป็นเนินราบอยู่บนยอดเขาในตำบลทุ่งแค้วอำเภอหนองม่วงไข่ โดยการจุดกองไฟเป็นสัญญาณ และให้เครื่องบินทิ้งของลงมากับร่มในเวลากลางคืน และลำเลียงสัมภาระบรรทุกโดยเกวียนขนเข้ามาอย่างบ้านหนองม่วงไข่ หน้าที่หลักของเสรีไทยในหนองม่วงไข่คือ การออกหาข่าวสารของจุดสถานที่ตั้งของทหารญี่ปุ่น เพื่อส่งข่าวไปทางเดลฮีประเทศอินเดีย ให้เครื่องบินสัมพันธมิตรทำลายที่ตั้งของทหารญี่ปุ่น แต่เนื่องจากพวกญี่ปุ่นเริ่มระแคะระคายเรื่องของเสรีไทยในหนองม่วงไข่ จึงได้ย้ายสถานที่ตั้งจากแพะเปียงไปที่ดอยผาบ่อง ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง การติดต่อทางเมืองนอกจึงติดต่อสะดวกและปลอดภัยขึ้น เพราะสถานีอยู่ห่างจากหมู่บ้านจึงไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงวิทยุ แต่ต้องลำบากเรื่องอาหารการกิน เพราะหาได้ค่อนข้างลำบากมาก แต่เสรีไทยในหนองม่วงไข่ได้พยายามอดทนต่อสู้กับความยากลำบากอยู่ถึง 3 เดือน ลงความเห็นกันว่าไม่ไหว จึงได้ย้ายจากผาบ่องไปอยู่ที่ห้วยถ้ำป่าแม่แฮด แหล่งน้ำและอาหารก็หาได้ง่ายสะดวก และอยู่ใกล้กับแพะเปียง เมื่อติดตั้งเครื่องส่งวิทยุเรียบร้อย จึงนัดแนะครูฝึกมาลงเพื่อฝึกพลพรรคและจัดทำการฝึกเป็นรุ่นรุ่น รุ่นละ 100 คน ผ่านไปได้จำนวน 5 รุ่น ได้จำนวนผู้คนกว่า 500 คนเศษ แต่ก็เป็นโชคดีของประเทศไทยที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ต่อสงคราม หลังจากการจบสงคราม ฝ่ายสัมพันธมิตรอันมีอเมริกาและอังกฤษที่จะคิดบัญชีกับประเทศไทยในฐานะที่ร่วมกับญี่ปุ่นในการรบ แต่ทางฝ่ายไทยได้ยกขบวนการเสรีไทยเป็นข้ออ้าง ไทยจึงปลอดภัยมาได้ถึงทุกวันนี้ จึงนับว่าขบวนการเสรีไทยเป็นเกียรติและเป็นที่ภาคภูมิใจแก่ลูกหลานสืบไป แพะเปียง แพะเปียงเป็นชื่อของป่าละเมาะ มีเนินราบอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งในตำบลทุ่งแคว้ว อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอหนองม่วงไข่กับอำเภอลอง แพะเปียงแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่พวกหน่วยเสรีไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก่อนที่ญี่ปุ่นจะยอมแพ้ โดยทิ้งลงกับร่มในเวลากลางคืน แล้วพวกพลพรรคก็ใช้ล้อเกวียนของชาวบ้านในตำบลใกล้เคียงขนออกไปยังที่พัก คือถ้ำเสรีไทย ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไป 8.5 กิโลเมตร จึงนับได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ควรจารึกเล่าขานให้ลูกหลานเมืองแพร่ได้ภูมิใจ ผาบ่อง ผาบ่องตั้งอยู่บ้านแป้น ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ระหว่างแพะเปียงและถ้ำเสรีไทย มีลักษณะเป็นโขดหิน มีลำห้วยแม่แฮดผ่านตรงกลาง สองข้างลำห้วยแม่แฮดจะมีลักษณะเป็นเพิงผา หน้าผาเหมือนกับถูกเจาะเป็นรูหรือเป็นร่อง ชาวบ้านจึงเรียกว่าผาบ่อง ในบริเวณเพิงผาที่คณะผู้ไปสำรวจเดินสำรวจมี 6 จุดที่สมาชิกเสรีไทยในอดีตใช้เป็นที่พัก จะมีลักษณะเป็นที่ราบ มีต้นไร่ขึ้นเป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับการหลบซ่อน และนอกจากนี้ยังมีลักษณะเป็นถ้ำที่ใช้เป็นที่พักอาศัยได้ เรียกว่าถ้ำผาบ่อง ปัจจุบันชาวบ้านได้จับจองพื้นที่บริเวณผาบ่องทำไร่ข้าวโพด ปลูกต้นสักเป็นจำนวนมาก ถ้ำเสรีไทย ถ้ำเสรีไทย เป็นสถานที่จัดตั้งกองอำนวยการเสรีไทย อยู่ในเขตหมู่ที่ 10 บ้านต้าแป้น ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั้น หน่วยเสรีไทยได้ย้ายหน่วยงานรับส่งวิทยุ เพื่อติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตรที่อินเดียจากดอยผาบ่องมาอยู่ที่ห้วยถ้ำป่าแม่แฮด เพราะมีแหล่งน้ำดี การหาเสบียงอาหารสะดวก และอยู่ใกล้แพะเปียง โดยใช้เป็นสถานที่รับส่งวิทยุ เก็บอาวุธยุทธภัณฑ์ และเสบียงอาหารสำหรับพลพรรค
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเยี่ยมหา รักษาดินแดนไทย ไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
ท่านพระยารามผู้มีความแข็งขัน สู้รบป้องกันมิได้ยอมแพ้พ่าย พระราชมนูทหารสมัยกู้ชาติ แสดงความสามารถได้ชัยชนะมากหลาย เจ้าพระยากุศาเหล็ก ท่านเป็นแม่ทัพชั้นเอกของสมเด็จพระนารายณ์ สีหราชเดโชผจญสงครามใหญ่โตต่อตีศัตรูแพ้พ่าย เจ้าคุณพิชัยดาบหักผู้กล้าหาญยิ่งนัก ล้วนเป็นต้นตระกูลไทย
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
หมู่บุคคลสำคัญ หัวหน้าชาวบางระจันที่เราหาชื่อได้ นายแท่น นายดอก นายอิน นายเมือง ขุนสัน พันเรือง นายทองแสงใหญ่ นายโชตินายทองเหม็นท่านพวกนี้ล้วนเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นายจันหนวดเขียวกับนายทองแก้วทำชื่อเสียงเพลิดเพลวไว้ลายเลือดไทย ชาวบางระจันสำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทยที่ควรระลึกตลอดกาล
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเหี้ยมหาญรักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
องค์พระสุริยไทย ยอดมิ่งหญิงไทยสละพระชนเพื่อชาติ พระเทพสตรี ท้าวศรีสุนทรป้องกันพลางนครไว้ด้วยความสามารถ ท้าวสุรนารีผู้เป็นนักรบสตรีกล้า